คือเรื่องราวที่คุณธิติพรดอนเขียวภัยนำมาฝากนะไอ้งานนี้คุณเป็น พี อาร์ งานหรือเปล่าไม่ทราบนะ
เนาะเขาบอกว่า
นะครับ
เอ็มเอส
อ่า
เอส ของเราในฐานะก็เป็นสมาชิกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะคะ
ครับผม อ่า ครับ ครับผมและขณะนี้นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับนายแพทย์สิริเกษมสิริรักษ์ครับรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรก็อยู่พร้อมกับเราแล้วที่จะมาพูดคุยในเรื่องของงาน Job Expo สองพันสิบสอง โอกาสทองของคนหางาน และก็การประกวดดนตรีดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับแหมสดๆร้อนๆเลยหายเหนื่อยหรือยังครับเนี่ย
ครับ ครับ <laughs> หายเหนื่อยแล้วครับ
เราจะว่ากันทีละงานเลยนะ
นะครับ ทีละ
ครับ
สำหรับงาน
งานเลย
Job Expo นะคะตรงนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับ
คือในส่วนของงานเอ่อ Job Expo สองพันสิบสอง นี้นะครับ เป็นเรื่องของโอกาสทองของคนหางาน ก็
ค่ะ
คอนเซปต์ก็ตรงตามที่เอ่อเอ่อชื่องานนะครับเพราะว่าเอ่อสิ่งที่เรามุ่งเน้นก็คือให้ทั้งบัณฑิตประชาชนทั่วไป
ครับ
รวมทั้งนิสิตนักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสเตรียมพร้อมในการที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานนะครับ
อืม
ครับ
รวมถึงการที่จะได้เป็นผู้ที่จะสามารถเป็นผู้ประกอบการอิสระได้ด้วยนะครับ
อืม
นะฮะ
ค่ะ แล้วสำหรับในในภาพรวมของงานตรงนี้ที่จัดขึ้นเนี่ย
อืมนะครับ
เราจัดงานอยู่องค์กรเดียวหรือเราร่วมกับใครยังไงบ้างในภาพรวมของงานที่จะไปในครั้งนี้คะ
ครับ เจ้าภาพหลักก็จะมีเรื่องของเอ่อจัดหางานจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
อ๋อจัดหางานนะคะ
ซึ่งจัดหางานจังหวัดพิษณุโลกเอ่อเที่ยวนี้เนี่ยมีความพร้อมมากนะครับ
อืม
เตรียมส่วนของตำแหน่งงานว่างมาถึง สองหมื่น กว่าตำแหน่ง
โอ้โห
สองหมื่น
นะครับ
สองหมื่นกว่าตำแหน่ง
ครับ เพราะว่าเขามีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศนะครับ
อือหือ
อืม ครับกิจกรรมที่สำคัญในงานนี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่แล้วก็สถานที่ที่ไหนครับ
ครับเอ่อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กุมภานะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
นะครับ ซึ่งเอ่องานเนี่ยจะมีตลอดทั้งวันนะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปจนถึง สี่โมงเย็นเลย
สี่โมง
ใน
นะครับ
เย็น
บรรยากาศเนี่ยแสดงว่าวันนั้นก็จะมีการรับลงทะเบียนลงรับสมัครงานหรือบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะในในงานวันนั้น
ครับ ครับ ทีนี้ผมจะฉายภาพบรรยากาศให้ดูก็คือว่าเอ่อตั้งแต่เช้าเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเรามีบูธประจำนะครับ ซึ่งเราเตรียมไว้ก่อนแล้วเนี่ยแปดแปดสิบ
ครับ
กว่าบริษัทมาออกบูธนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเอ่อบริเวณโดยรอบก็จะมีการจำหน่ายอาหารของเอ่อเอ่อร้านธงฟ้านะครับ
ธงฟ้าราคา
อ๋อธงฟ้าราคา
ของครับ
ประหยัด
ประหยัด
ราคาประหยัดนะครับ
อืมช่วยกัน
ครับครับ
ครับ มีการออกร้านของ โอท็อป ด้วยนะครับ
อืม
ในส่วนนี้เองเนี่ยนอกจากบริษัทห้างร้านที่ว่าถึงแล้วก็ยังมีธนาคารด้วยนะฮะ
อ๋อครับครับ
ธนาคารเนี่ยอย่างกรณีของธนาคารกสิกรไทยก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับสมัครโดยตรงเลยนะครับ
อืม
รับกัน
อืม
ครับ
ในงานนะครับ อีกหลายบริษัทก็จะรับกันในงาน เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความพร้อมของของงานนี้เรามีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นท่านที่ไปในงานก็ต้องพร้อมด้วยนะต้องเตรียมทั้งรูปถ่ายนะวุฒิการศึกษานะครับ
ครับ อ่า ครับ
เตรียมไว้ให้พร้อมอ่ะ
สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน
เอกสารสำคัญของตัวเองเนี่ยนะ
แสดงว่าอาจจะ
ใช่ครับ
ครับ
ต้องมากกว่าหนึ่งชุดด้วยซ้ำ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าไปเอาไปให้พร้อมเลย
ใช่ครับนะฮะ
อืมนะครับ
โอ้นะคะ
ครับ
ผม
คาดหวังยังไงกับคนที่มาร่วมงานว่าจะมีมากน้อยประมาณเท่าไหร่กับตำแหน่งงานว่างที่รองรับถึงสองหมื่นกว่าตำแหน่งเนี่ยค่ะ
คือจริงๆแล้วเราคาดหวังสูงมากนะฮะอยากให้ทั้งอ่าอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วทั้งบัณฑิตด้วยนะทั้งประชาชนทั่วไปด้วยทั้งนิสิตนักศึกษาที่จะต้องเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปทำงานจริงด้วย
ค่ะ
ครับผม
นะครับ ตรงนี้อยากให้มาร่วมงานแล้วก็สิ่งที่จะได้กลับไปเนี่ยอ่าผมอ่าอยากจะเรียนอย่างนี้ครับอันที่หนึ่งก็คือได้ความรู้ในเรื่องของการที่จะมีโอกาสไปสมัครงานในอนาคตนะครับเพราะว่าจะมีวิทยากรมาให้ความรู้ทั้งเรื่องของการจะออกไปเป็นฟรีแลนซ์
ครับ อ่า อืม
เป็นผู้ประกอบการอิสระเองก็ตามนะครับ
เขาเรียกว่าทดสอบความถนัดทางอาชีพด้วยใช่ไหมฮะ
ได้ครับมีครับตรงนี้เราเตรียมไว้ให้แล้วก็อยากจะ
อืม
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ว่าฟรีตลอดงานนะครับตรงนี้ฟรีตลอด
อ๋อครับผม
ฟรีตลอดงานจัดบริเวณไหนคะ
งานครับ เอ่อถ้าเข้าประตูหนึ่งนะครับประตูมหาวิทยาลัยนเรศวรก็มองทางซ้ายไว้นะฮะผ่านแยกไปหนึ่งแยกก็มองทางซ้ายเห็นกองกิจการนิสิตเลี้ยวซ้าย
ค่ะ
อ๋อ
เข้าไปเลยครับนะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
นะครับกองกิจการนิสิต
อืม
ครับ
ที่โดมสูงๆนั่นนะฮะ
ครับ
ที่เข้าไปก็จะมีการกิจกรรม
เป็นบริเวณที่เราใช้สำหรับพระงานพระราชทานปริญญาบัตรครับ
ตรงนั้นเลย
อืม
ครับตรงนั้นเลยครับ
รองรับ อืมนะ
นะครับผม
ทั้งบริเวณด้านนอกแล้วก็ด้านในโดมรวมทั้งในห้องพระราชทานปริญญาบัตรด้วยนะครับ
คะเป็น
ครับ
อืม
ตรงนี้จะมีทั้งบูธทั้งเรื่องของการจำหน่ายอาหารทั้งการฝึกอาชีพ
อ่า
นะครับซึ่งตรงนี้เรามีมีมีหลายแห่งนะครับที่มีลักษณะเป็นแฟรนไชส์ก็มาโฆษณาด้วยนะมาเรียกว่ามาประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็เรื่องของการฝึกอาชีพเช่นการทำคัพเค้กการเพ้นเล็บนะการทำดินปั้นญี่ปุ่นต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับ
ก็คือมองแล้วเนี่ยมหา
ครับ
ฝึกให้เลยฝึกให้เลย
ลัยกำ กำลังกำลังให้โอกาสชุมชนหรือว่าคนที่ที่ตกงานหรือมองงานอยู่แล้วนิสิตมองกลับกันนิสิตของ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ครับ
เราเองเราประชาสัมพันธ์หรือว่านิสิตของเราจะได้รับประโยชน์อะไรมากน้อยแค่ไหนจากตรงนี้
ครับ นิสิตของเราเนี่ยเนื่องจากว่าอาอาจจะอยู่ในช่วงสอบนะเพียงแต่ว่านิสิตของเราหลายส่วนที่สอบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี
ครับครับ
ค่ะ
โอกาสเยอะก็คืออยู่ปีสามแล้วปีสี่แล้วเนี่ยใกล้จะถึงช่วงเวลาที่จะจบไปหางานแล้ว
อืม ที่จะจบพอดีแล้วก็ไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นครับต้องต้องมาเตรียมตัวนะครับ
ไปสมัคร
ครับขออนุญาตเรียนถามนิดนึงว่าปีปีการศึกษาหนึ่งเนี่ยก็มีนิสิตที่จบไปเป็นบัณฑิตเยอะ
อืม เยอะ
ครับ
นะครับได้มีการสำรวจไหมครับว่าน้องๆที่จบไปเนี่ยมีงานทำหรือยังไม่มีงานทำยังไงอะไรในส่วนของมอนเรศวรเราครับ
อืม คืออันนี้ต้องแยกเป็นสองสองสาขาหลักๆนะฮะสาขาที่เป็นวิชาชีพนะอย่างเช่นแพทย์ทันตแพทย์นะพยาบาลอย่างนี้ไม่ห่วงครับ
ครับผม อ่า ครับ อ่าเพราะว่ามีรออยู่แล้ว
นะร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับผม
อีกสาขาหนึ่งคือสาขาทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีกับสาขาทางสังคมศาสตร์อันนี้อาจจะต้องเตรียมตัวเองหน่อยเพราะว่าตลาดแรงงานนี่มีผู้เข้าร่วมแข่งขันกับเขาสูงมากนะครับอันนี้อันนี้เป็นสองสายนะฮะ
ครับ อืม ครับผม อืมนี่นะครับ
ค่ะถ้าในมุมมองของท่านอาจารย์นะท่านมองว่าในตลาดแรงงานข้างหน้าอันนี้มองภาพรวม
ครับ ครับ
ตำแหน่งงานว่างอะไรน่าจะเป็นความต้องการของตลาดมากที่สุดคะ
คือจริงๆแล้วตลาดแรงงานในปัจจุบันเนี่ยรองรับเรื่องของวิชาชีพเยอะมากอย่างเช่นพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
ยิ่งในอนาคตก็จะยิ่งขาดมาก
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ในสาขาที่เกี่ยวข้องกับการบริการทั้งหลายที่เป็นการบริการ
อืม งานท่องเที่ยวงานโรงแรมอะไรต่างๆนะคะ
ใช่ครับใช่ครับกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับแล้วก็
ครับ
อืม
ประกอบกับเราจะเข้าสู่อาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเตรียมความพร้อมนะทั้งเรื่องภาษานะทั้งเรื่องของการรู้ถึงวัฒนธรรมที่ต่างกันของของของต่าง
ครับ
อืม
ถิ่นนะอันนี้นี่สำคัญนะครับในงานนี้ก็จะมีเรื่องพวกนี้ด้วยนะมีวิทยากรที่ประสบความสำเร็จแล้วในอาชีพเนี่ยมาอธิบายให้ฟังด้วย
ครับครับ
แหม
นะครับ
อืมนะ
ภาษาอ่ะคุณตะกี้ภาษานึกถึงอะไรนะเมื่อกี้บอกว่ามีการ
ครับ ครับ
ฮะ
ประกวดอะไรด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อนฮะ อันนี้ก็คืออีกงานหนึ่ง
อีกงาน
อ๋ออีกงาน
ในส่วนของ
หนึ่งอีก
หนึ่ง
Job Expo
งานหนึ่ง
อืม
ย้ำอีกครั้งนะครับ
ครับ
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองกุมภา
ถึงยี่สิบสามครับการในปฏิทินเลยนะครับ
ยี่อ่ายี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ครับ
นะครับผม
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนี่วันวันอะไรกับวันอะไรนะฮะ
อังคารพุธค่ะ
อังคารกับพุธ
ครับ
เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับ
ครับ
ณ อ่ากองกิจการนิสิต
ครับบริเวณโดมนะฮะ
นะครับตรงนั้นแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่แม่ผมก็เป็นพ่อยกอยู่เหมือนกันนะงานนี้เพราะว่า
ครับ
นี่ก็จะประกวดกับเขา
โอ้
ไม่ใช่จะประกวดนะฮะ
ด้วย
เพราะว่าชอบไปดูคณะกรรมการ
อ่
เออ
ระดับชาติมาเลยนี่ครูสลานี่ครูเทียมนี่
าครับระดับชาติ
เออไปดูคณะ
นะ
ครับ
กรรมการเขานะ
อ๋อมามาตลอดเลยมาทุกปี
<laughs>
แล้วไม่ใช่แค่ผมนะบรรดาพ่อยกแม่ยกนี่มาเลย
อืม
ชอบเพลงลูกทุ่งเนี่ย
เรียกว่ายกเวทีชิงช้าสวรรค์มาอยู่
ยังเป็น
ครับ
ตรงนี้
ที่นิยมและยังเป็นเสน่ห์ให้กับเราอยู่
ครับ
กับการประกวดดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรครับ
ครับ
ปีนี้จัดเป็นปีที่เท่าไหร่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับอาจารย์
เอาเป็นครั้งที่สี่แล้วครับนะฮะเราจัดติดต่อต่อเนื่องกันมาเป็นครั้งที่สี่แล้วนะ
อ่า ครับผม
แล้วก็ลักษณะของงานนี่น่าน่าน่าไปชมมากเพราะว่า
ครับ
ผู้ที่มาประกวดเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกในรอบแรกมาแล้วนะอันนี้
อืม
อืม
เป็นรอบ
อ๋อเราต้องคัดเลือกมาก่อน
ชิงชนะเลิศแล้วครับรอบ
รอบ
ครับ
ชิงชนะเลิศแล้วแล้วก็
ชิงแล้ว
อ๋อ
แต่ละโรงเรียนก็อลังการนะครับปีนี้มีอยู่หกโรงนะฮะที่ที่มา
ครับ หกโรง
อืม
ประกวด
พอจะบอกได้ไหมครับว่าโรงเรียนอะไรบ้าง
ครับ มีโรงเรียนจากหลายจังหวัดนะครับซึ่งโรงเรียนที่เข้ามาแล้วก็อยู่ในข่ายของของผู้ที่เป็นแชมป์เก่าก็คือโรงเรียนเมืองคงของนครราชสีมานะครับ
ครับ อ๋อ ครับผม
โรงเรียนอื่นๆก็อย่างเช่นโรงเรียนเทศบาลเพชรวิทย์จังหวัดตากนะครับ
อ๋อ ครับครับครับ มาทุกปีครับเนี่ยครับ
โรงเรียน
ครับ
โรงเรียนลาดยาววิทยาคมจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับ
โรงเรียนแม่วงพิทยาคมนะครับจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็โรงเรียนประทายจังหวัดนครราชสีมานะครับ
อืม ครับผมก็
นี่ครับ
และที่ผมได้เกริ่นไว้ว่าแต่ละปีเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการผู้คนคงสุนอ่าทรงคุณวุฒิแล้วก็มีชื่อเสียงปีนี้มีท่านใดให้เกียรติมาบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับมีครบเลยครับอาจารย์เทียมก็มานะครับครูเทียมมานะครับแล้วก็ครูสลาคุณวุฒิก็มานะครับแล้วก็อาจารย์สถาพรซึ่งเชี่ยวชาญทางด้านดนตรีอยู่แล้วนะ
อ๋อ เอาครูเทียมมาด้วย ครับ ครับ อ่า โอ้ จากกรมศิลปากรเลยอาจารย์สถาพร
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับนะ
นะครับผม แล้ววันเวลาสถานที่ที่จะประกวดกัน
ที่เดียวกัน
ที่เดียวกัน
ครับที่เดียวกันเลยครับ
ที่กองนิสิต
ครับที่กองกิจการนิสิตที่โดมมาที่โดม
คือเราเอาไปไปรวมกัน
อ่า
เลยครับ
อืม
ท่านกาปฏิทินยี่สิบสอง ยี่สิบสามเสร็จ
อ๋อ
<laughs>
ท่านก็กายี่สิบห้าอีกที
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าต่ออาจจะเว้นไปวันหนึ่งแล้วไปเจอยี่สิบห้า
นะเว้นเว้นวันหนึ่งเว้นวันหนึ่งครับครับ
แม่วันที่ยี่สิบห้าอันนี้คือภาพเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับอันนี้เมืองคงได้ไปนะครับเมื่อปีที่แล้วนะฮะ
นี่ คง โอ้เฉพาะผมว่านะ
อืม
ทุนทุนในการที่จะสร้างชุดสร้างอุปกรณ์ประกอบฉากเนี่ยกับเงินรางวัลที่ได้นี่ <laughs> นะครับ
อ๋อสูงมากครับอืม
สูงมากเลยนะครับผม มี
เราใช้งบประมาณครั้งนี้เหยียบเหยียบล้านนะครับนะเราได้
ครับโอ้โห
จัดมาต่อเนื่องอาจารย์คะจัดมาเป็น
เราได้งบจากศิลปวัฒนธรรม
ปีที่สี่
ปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
ปีที่สี่แล้วครับปีที่สี่แล้วครับ
ที่สี่แล้วนะโอ้
ครับ
แล้วก็การชิงถ้วยเป็นการชิงถ้วยของนายกรัฐมนตรีนะครับนะ
ค่ะ
อ่า
นายกรัฐมนตรีครับ
โอ้เป็นสิ่งที่ดีที่
ครับ
มหาวิทยาลัยก็เขาเรียกว่าสืบสานมาเป็นปีที่สี่แล้ว
เพราะเพราะที่มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยก็มีวงดนตรีลูกทุ่งนะลูกพระคเนศใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับลูก
อืม
ลูกพระคเนศตรงนี้นี่ก็เป็นวงดนตรีที่
พระคเนศครับ อันนี้ระดับมัธยม
ระดับ
ตรง
อ่าระดับ
มัธยมอ๋อนี่ระดับ
นี้เนี่ยถ้า
มัธยมครับ
มัธยม
ถ้าจะพูดถึงพิษณุโลกเนี่ยมีเข้าไปร่วมสักกี่วงแล้วก็จะ
ครับ
อยากให้
คือพิษณุโลกนี่ขาดหายมาสองปีแล้ว
ค่ะ
อ่า
นะฮะสองสามปีแล้วนะครับผมก็ยังว่าอยากจะกระตุ้นให้ทางโรง
อืม
<chuckles>
เรียนที่มีความสนใจทางด้านนี้แล้วเป็นแชมป์อยู่ด้วยนะอย่างโรงเรียนจานกร้องอย่างนี้นะอยาก
ครับ อ่าจากนักร้อง
อ๋อ
ให้เข้ามาใหม่นะฮะเพราะว่า
อืม
จะได้มาแข่งขันในระดับประเทศกับเขาด้วยนะฮะ
นี่ผมเห็นผมเห็น
อืม
อืม
ครูเทียมนี่แซวจริงเลยนะฮะ
ฮะ
แหมมาถึงที่แล้วจ่านกร้องไม่ยอมมาลงหมายความว่ายังไง
ใช่
<laughs> ขอ
<laughs> เราก็อยาก
นะเป็นแชมป์อยู่
อนุญาต
เชียร์อยากเชียร์อยากเชียร์อืม
อ่าแม่มันไปจังวันที่ยี่สิบห้าซะนะ
วันเสาร์น่าจะ
ครับ
วันเสาร์
ตรงวันเสาร์
วันเสาร์ครับเพราะว่าเราต้องจัดเราต้องจัดวันหยุดนะครับ
วันเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบห้า ครับผม
ต้อง
อืม
ใช่ฮะ
จัดวันหยุดครับอืม
ค่ะก็ขอเชิญชวนให้ไปชมกันก็คือฟรีทุกอย่างไปงาน
นะ
ฟรีทุกอย่างครับฟรีทุกอย่างครับ
อ๋อไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายไปช่วยกันสืบสานไป
ครับ
คราวนี้อย่างนี้ครับ
ช่วยกันชมเชียร์
ครับ
น้องๆที่ได้รับรางวัลเนี่ย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นวงอะไรก็ตามเนี่ยทางมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรามีการต่อยอดวงที่ได้รับรางวัลยังไงฮะ
ครับ คืออันเนี้ยเมื่อเขาได้รับรางวัลจากเราไปแล้วเนี่ยในส่วนของโรงเรียนเองเนี่ยเขาก็จะได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์จากอ่ากรรมการตัดสินที่เป็นระดับชาติอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะไปปรับปรุงวงของเขาได้นะครับเพียงแต่เรามีหน้าที่ในการจัดประกวดนะแล้วก็มีการจัดรางวัลจัดถ้วยให้นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นเวทีที่ให้เขามาแสดงออกถึงถึงความสามารถของโรงเรียนนะครับ
อืม
ครับผม
อืม
นะคะ
บอกรางวัลอีกสักนิดได้ไหมครับสำหรับแชมป์นี่ได้รางวัลอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับ อ่ารางวัลหนึ่งแสนบาทครับแล้วก็ถ้วยนายกรัฐมนตรีครับนะฮะ
หนึ่งแสนบาท อืมนะครับ
รางวัลรองๆลงไปก็เป็นถ้วยของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาครับ
ครับผม
อืม
เงินรางวัลก็ลดหลั่นกันไปนะครับ
แหม่นะครับก็มีชื่อเสียงนะ
ครับ ครับ
แหมจักรีปีหน้าคุณไปตั้งวงเลย
โดยเฉพาะการมุ่งเน้นผมชอบ อ๋อไม่ได้นะฮะ <chuckles> ไปชมดีกว่า
<laughs> ต้องกลับไปเรียนมัธยมใหม่
ไปชมดีกว่าเพราะว่าผมชื่นชมนะฮะในส่วนของมหาวิทยาลัยนเรศวรที่อ่าให้ความสำคัญแล้วก็เล็งเห็นความสำคัญของเขาเรียกเป็นเอกลักษณ์ของของไทยเลยเกี่ยวกับเรื่องของลูกทุ่ง
<laughs> ครับ ครับ ครับ
อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของเพลงลูกทุ่งบ้างครับ
คือจริงๆเนี่ยศิลปะวัฒนธรรมนี่มีหลายแขนงนะฮะแต่สิ่งที่สื่อเข้าไปถึงประชาชนได้ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของลูกทุ่งนี่แหละครับนะฮะเพราะว่าเป็นที่เป็นที่ยอมรับอย่างกว้าง
ครับผม อ่า
เวลาฟังเนี่ยมันจินตนาการไปถึงสภาพของบ้านเราได้
ขวางแล้วก็สนุกสนานด้วยครับ ใช่ครับ
อืม
ทำนองลีลาเนื้อเพลงนะ
ใช่ครับ คือได้กลิ่นอายของ
นะ
กลิ่นอายความลูกทุ่งอ่ะ
ความเป็นอ่าเป็นไทยแล้วก็เป็นลูกทุ่ง
ครับ
วิถีชีวิต
ด้วยนะฮะ
นี่แล้วชอบ
เดิม
อืม
ฟังอย่างนี้แล้วพอจะขยับเพลงลูกทุ่งคอให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมครับอาจารย์เอา
เอาลองเชิญสักนิดนะฮะ <laughs>
ๆอ่ะอาจารย์สิแหมคุณจั
<laughs> นะ
ต้อง
กรีก็นี่นี่คอลูกทุ่ง
ต้อง
ไม่ไม่
เลยคุณจักรี
นั่น
ผมชอบ
ค่ะอาจารย์
น่ะสิอืม <laughs>
ฟังชอบฟังนะฮะต้องต้องชอบมีนักร้องในดวงใจไหมครับอาจารย์
จริงๆแล้วต้องจริงๆแล้วต้องเป็นพิธีกรมากกว่านะ
ลูกทุ่ง <laughs> นะสร้างบรรยากาศให้กับวันศุกร์หันษาอย่างนี้มากๆเลยนะครับผมทั้งกิจกรรมต่างๆนานาตรงนี้แล้วในเรื่องอื่นๆนะครับนอกเหนือจากงานที่เป็นกิจกรรมนะครับของนิสิตนะครับโดยท่านรองอธิการบดีฝ่ายฝ่ายกิจการนิสิตเนี่ยที่สำคัญสำคัญในเดือนมีนาคมขออนุญาตสักนิดนึงฮะ
<laughs> ครับ ครับอืม อืม ครับ ในเดือนมีนาในเดือนมีนาพอดีเป็นช่วงปิดเทอมนะเป็นช่วงปิดเทอมก็จะมีชมรมเรามีชมรมถึงสามสิบแปดชมรมนะฮะ
ครับผม อ่า ครับ ครับครับ
ค่ะ
นะฮะก็จะออกไปกระจายออกไปตามชุมชนต่างๆนะก็ทำชมรมหลายด้านนะครับทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรมด้านเรื่องเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาตินะฮะเรื่องของการลงไปช่วยชาวบ้านอะไรต่างๆพวกนี้จะมีชมรมอยู่ค่อนข้าง
อืม ครับ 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 อืม
ค่ะก็
เยอะครับ
ครับ
อยากจะให้ท่านอาจารย์ได้ประชาสัมพันธ์ทิ้งท้ายอีกครั้งทั้งสองกิจกรรมนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ครับ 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 อยากประชาสัมพันธ์อย่างนี้ครับว่าทั้งสองงานนี้ฟรีตลอดงานนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายนอกจากท่านจะมีค่ารถเดินทางไปเท่านั้นเองนะครับ
ครับ อ่า ครับ
เรื่องของงาน Job Expo สองพันสิบสอง เนี่ยเป็นงานที่เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมีความต้องการที่จะได้งานนะครับรวมทั้งนิสิตนักศึกษาที่จะเตรียมพร้อมนะสู่ตลาดแรงงานในอนาคตอันนี้มีความสำคัญอย่างมากนะครับอยากให้ท่านได้
ครับ
ไปในงานนี้นะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวเอาสิ่งที่มีคุณค่าต่างๆกลับมาแล้วก็มาประเมินวิเคราะห์อีกทีหนึ่งแต่ถ้าท่านพร้อมเตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อมเนี่ยท่านอาจจะได้งานในในงานนี้เลยก็เป็นได้นะครับ
ครับผม
ส่วนเรื่องของดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรซึ่งจัดเป็นครั้งที่สี่แล้วชิงถ้วยนายกรัฐมนตรีนะครับพร้อมเงินรางวัลหนึ่งแสนเนี่ยมีโรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาอยู่หกโรงนะครับซึ่งแต่ละโรงก็เป็นระดับแชมป์ทั้งนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็มีกรรมการตัดสินซึ่งน่าสนใจมากจะทำให้เราเกิดความรู้เกิดความเรียกว่าเป็นแรงกระตุ้นให้เราทำในสิ่งที่ ถนัดต่อไปได้อย่างกรณีที่ชอบในเรื่องของการเป็นนักร้องร้องเล่นเต้นรำต่างๆเนี่ยก็เข้ามาในงานนี้นะครับ
ครับ อืมครับ
นะครับ
อืมนะ
ผมแหมวันนี้
นะฮะครับ
คะอ๋อยอดเยี่ยม
ได้
ครับ
เลยงานดีมากเลยนะ
รับความรู้แบบพรั่งพรูเลยทีเดียวนะ
ครับ ครับ
อืม
ครับแล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยครับที่เราได้พูดคุยแล้วก็รับเกียรติจาก
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สิริเกษมศิริรักษ์นะครับรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิต
ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองงานได้สำเร็จรุ่ร่วงได้ด้วยดีนะครับ
ครับ ครับ
โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะอย่าลืมไปกันให้ได้นะคะ
ฮะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ แล้วก็ไปชมการตัดสินร้องเพลงลูกทุ่งนเรศวรกันด้วยที่วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้ายังคงมีงานของศิษย์เก่าของสมาคม ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยค่ะ
ครับ